โอ้โห วันนี้มาที่ยาโยอิอะครับ
เฮ้ยโหมีอะไรกินบ้างวะเนี่ย
เอ้ย มีอะไรกินบ้างดูสิ ว้าว โอ้ อาหารญี่ปุ่นเบนโตะ ดูแป๊บหนึ่ง อืม โอ้ ไปดูเมนูดีกว่า น่าจะมีเลือกอีกเยอะ
โอ้
อร่อยนั้นเลย ว้าว เฮ้ย โอ้โห นี่มันเมกะโพด อ้าว โอ้โห โซชิ อ่ะเข้าร้าน เข้าร้าน เข้าร้าน นั่งตรงนี้เลย ไม่ต้องรีรอ โอ้ย ระบบทัชสกรีน ว้าว อาหารมากมายไก่กองกว่า หนึ่งพัน รายการล้อเล่น เฮ้ย โอ้โห น้ำโค้ก และนี่ไม่ใช่น้ำโค้กธรรมดา ไหนอะอาหารว่าง ไม่เห็นจะว่างเลย เอ๊ะ เอาไหนดีนะ ซ้ายหรือขวาดี เออเอาตรงกลาง อืม อืม เอ๊ะโทรศัพท์ไม่ค่อยดี อุ้ยมาแล้วมาไวเกิน ถอดแมสแป๊บ อะไรวะ งง เฮ้ย หลอดกระดาษว่ะ เฮ้ย ตื่นเต้น เสียบลงไป โอ้ เยี่ยม อืม อะไรวะ แล้วคืออะไรวะเนี่ย อ้าว ฟิน ฟิน ครับ เฮ้ย มาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย กระทะร้อน ไม่ ไม่เชื่อ โอเค ก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ มา เปิดเลยแล้วกันไม่ต้องรีรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน มันคือผัก อืม เอ้า เอ้า อืม อืม ไม่สบาย เฮ้ย มันฝรั่งว่ะ ลองชิมดูไหม อืม เอาไปสิ เราเล่น มา โอ้โห ข้าวญี่ปุ่น เฮ้ย สลัดผักว่ะ ไม่ธรรมดา อืม อร่อยจริงๆ เฮ้ย ซูมิโซะ ซูเปอร์แมน เฮ้ย เกี๊ยวโซดา เกี๊ยวซ่า ทิ่มลงไป อย่างงี้ อย่างงี้ มันต้องละเลง เสร็จแล้วก็เอาเข้าปากแบบ อื้อหือ โคตรอร่อย อ้าวกินเสร็จแล้วกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ยจ่ายเงินแป๊บนึง อย่างนี้ต้องรูดบัตรสมาชิกหนึ่งครั้งว้าวไม่ธรรมดา คือผมจะบอกว่าสมัครบัตรสมาชิกยาโยอิได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างไปดูกันโอ้โหฟรีหมูชุบแป้งทอดราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทโอ้โหทุนคืน รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระด้วยเงินสดและส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเกิดโอ้โหอยากเกิดทุกเดือนสะสมคะแนนแลกส่วนลด ยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งคะแนนโอ้โหคุ้มเกิน